สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเพาะไข่บอนกระดาษด่างกันนะครับ โดยการใช้สแฟกนัมมอสนะครับ อันนี้จะเป็นไข่บอนกระดาษที่เราสั่งมานะครับ ทางร้านส่งมาให้นะครับ มีทั้งหมด 8 ฟองนะครับเขาใส่รวมกันมานะครับ วันนี้เราจะมาทำการแยกนะครับ เพาะลงกระถาง 4 นิ้วแบบนี้นะครับ เพื่อเขาจะได้ไม่แย่งอาหารหรือเบียดกันนะครับ ตอนใส่ต้องระวังนะครับ ระวังรากเขานะครับ อย่าให้รากช้ำนะครับ จัดรากให้ดีนะครับ เพื่อเขาจะได้โตไวนะครับ เราก็กลบด้วยสเปกน้ำมอกด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกดลงไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ยอดที่เขาแตกออกมาแล้วหักนะครับ เราก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่ไปบางๆนะครับ เราจะใส่ให้ครบเลยนะครับ ไข่ใบนี้หน่อเขากำลังจะออกนะครับ เขียวๆแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะนำต้นบอนกระดาษด่างของเรานะครับ ไปอบไว้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดฝานะครับ แล้วก็ นำ กล่องที่ใช้อบนะครับ ไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ ต้นด่างทั้งหมดกี่ต้นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ